สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คุณน้องเนี่ยเรียกว่ามีทีมงานละ แล้วก็สร้างทีมได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ
มาถึงคนที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่เขาได้เริ่มเริ่มเปิดใจ แล้วก็พาตัวเองก้าวเข้ามาใน Giffarine เนี่ยนะครับ พอเขาก้าวเข้ามาปั๊บเนี่ยดีใจไหมถามก่อนว่าสามีมาช่วยทำ Giffarine เนี่ย
ดีใจค่ะ แต่แอบดีใจนะคะแสดงออกมากไม่ได้ <chuckles>
อ๋อ ครับ เออ แล้วแล้วแล้วพอเขาเข้ามาปั๊บเนี่ยเราได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็วางแผนการทำงานร่วมกันกับสามีด้วยไหมครับว่า
ค่ะ
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะทำงานด้วยกันแบบนี้เดี๋ยวแบ่งงานกันยังไงพอสามีเข้ามา
ก็หลังจากที่ที่ท่านเปิดใจเข้ามานะคะ หลายๆคนเนี่ยในทีมงานก็ยังแซวว่า เอ๊ะ พี่เขาเป็นคนขับรถใหม่เหรอคะ <chuckles> พี่มีคนขับรถใหม่เหรอ
อ่า
อะไรเงี้ย ก็ยังแซวนะคะแต่ก็คือถามว่าท่านมาช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าท่านจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาหลายอย่างนะคะเคยเป็นเซลล์ขายมือถืออันดับหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ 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 อืม
แล้วก็แบบคือถ้าทุกวันเนี่ยที่ออกไปทำงานเนี่ยท่านจะเป็นคนที่มีความละเอียดในเรื่องของงานเอกสาร
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนี่ฉันเป็นคนละเลยนิดนึงอะค่ะอาจารย์
อ๋อ
เพราะว่าเราออกไปทำภาคสนามเราขับรถเอง ลงไปพูดเอง
มันทำเองหลายอย่างนะ
ใช่ไปซื้อของเองส่งของเอง ทำเองแล้วพอกลับบ้านเราก็อยากนอนแล้ว
ครับ
นะคะ งานเอกสารก็เลยค่อนข้างละเลยแต่ตั้งแต่ที่ท่านเข้ามาเนี่ยท่านก็จะบริหารจัดการในเรื่องของ
ครับ
อ่า งานเอกสารรายชื่อผู้บริโภคบัญชีผู้บริโภคหรือว่าผังองค์กรอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ช่วยวางแผนว่าเราออกไปทำงานตรงนี้
ครับ
และที่สำคัญกลับมาบ้านทำกับข้าวให้ทานด้วย
อืมสามีเนี่ยนะ
<chuckles> ใช่ค่ะเพราะว่า
แทนที่เราจะเป็นคนทำ
ใช่
เขาเป็นคนทำ
เพราะทำเองไม่เป็นค่ะอาจารย์ท่านทำอร่อย
ครับ แล้วพอเขามาช่วยทำ Giffarine จริงๆจังๆแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยเขามีเปรยให้ฟังไหมครับว่าอ๋อสิ่งที่เขาคิดตอนแรกมันเป็นแบบนั้นพอมาทำจริงๆแล้วเคยรู้ไหมว่าสามีเนี่ยเขาประทับใจอะไรใน Giffarine บ้างตอนนี้
คือถ้าเท่าที่เท่าที่ทราบนะคะ แล้วก็ลองสังเกตท่านนะคะ ที่ท่านเปิดใจเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คือตอนแรกที่ชวนไปประชุม
ครับ
Paradise ด้วยกันนะคะ คือท่านก็ไปนะคะแต่ท่านก็จะบอกจะจะรอในรถนะคะ
ครับ อ่า
ขอรอในรถ
ครับ
เพราะความที่คนที่ไม่ได้เข้ามาสัมผัสเนี่ย ก็จะทำตัวไม่ถูกใช่ไหมคะอาจารย์เวลาเข้าไปในสังคมใหม่ๆก็จะทำตัวไม่ถูก
อ่า ครับ
แต่เราบอกว่าอ่าไม่เป็นไรพี่ทำตัวเนียนๆ เพราะว่าก็ไม่ได้มีใครมาสนใจเราหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แต่พอท่านได้เข้ามาเนี่ย คือจุดที่ว่าท่านประทับใจเนี่ยคงจะเป็นสังคมใน Giffarine มากกว่าค่ะอาจารย์
ครับ
คนนู้นก็ทักทายกันจับมือสวัสดีกัน คือใครก็ต้อนรับ
ครับ
อ่า อ่า แฟนของน้องในชื่อเบียร์นะคะ
ครับ
คนอื่นก็จะบอกว่าเบียร์เป็นไง พี่เบียร์เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม คือ คือจะบอกว่าเป็นสังคมที่ต้อนรับเสมอ แล้วท่านก็รู้สึกว่าอุ่นใจกับมิตรภาพในสังคมของ
ครับ
Giffarine นี่คือคือจุดที่ทำให้ท่านเปิดใจมาตอนแรกมากกว่า
อ่าพูดง่ายๆเป็นสังคมที่อบอุ่น
ใช่ค่ะอาจารย์
นะครับแล้วพอเขาเข้ามาจริงๆแล้วทำจริงจังและคู่กันแล้ว เอาล่ะ มันน่าจะขยายธุรกิจได้ดีขึ้น ตอนแรกทำคนเดียวนะ เดือนแรกก็ ห้าหมื่น กว่าแล้ว พอสามีมาช่วยทำจริงๆ
ค่ะ
ทำให้สภาพคล่องของการทำงาน เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนฮะ
ค่ะ ก็จะบอกว่าเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ เพราะว่าลำพังตัวเองเนี่ยคือจะไม่ค่อยเก่งในเรื่องของการดูแลคนเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าบางทีเป็นคนพูดจาตรงๆนะคะอาจารย์
อืม ครับ
การที่พูดจาตรงๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ใช้ได้ผลเสมอไป
ครับ
นะคะ แต่ส่วนผู้สมัครร่วมสามีเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นคนที่เข้าใจพูดมีวาทศิลป์
ครับ
เขาจะดูแลลูกลูกทีมได้ดีมากๆนะคะ
อ๋อ
คือเอาใจทุกคนนะคะได้ใจทุกคนจนลูกทีมแบบเอ่ยปากว่าพี่เขาน่ารักมากนะคะ
ครับ ครับ
จนทำให้
<laughs> ก็เขาบริหารคนได้เก่ง
ใช่ใช่เราก็จะเก่งไปทางบริหารยอดบริหารเรื่องงานแทน
ครับ ครับ
นะคะ
คิดว่า key to success เนี่ย กุญแจสู่ความสำเร็จในชีวิตของคุณน้อง ที่ทำให้เราทำ Giffarine มาจนถึงวันนี้ได้เนี่ย มันคืออะไรฮะ
คือกุญแจสู่ความสำเร็จเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มต้นจากจากที่เราเนี่ยได้เลือกอยู่กับบริษัทที่ที่ดีนะคะ
อืม อันดับแรกต้องเลือกให้ถูกก่อนนะ
บริษัท ใช่อยู่กับบริษัทที่มีระบบสนับสนุนต่างๆให้เราทำงานแล้วได้ผลตอบแทนที่ง่ายขึ้นได้ผลงานที่ง่ายขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญลงลงมาก็คือทีม
ครับ
นะคะทีมงานผู้แนะนำทีมที่เราทำงานร่วมกันมันสร้างให้เกิดพลังพลังใจแล้วก็พลังให้กับ downline ของเรามีกำลังใจที่จะออกไปทำงาน
ครับ
แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือตัวเราเอง
ครับ
นะคะวันนี้เนี่ยตัวเราเองเนี่ยอย่างที่บอกค่ะอาจารย์ทำมาแล้วเนี่ยเป็นมืออาชีพเป็นตัวอย่างที่ดีกับลูกทีมแล้วหรือยัง
ครับ
นะคะเราเองเนี่ยถ้าถ้าเราเต็มที่กับมันแล้วนะคะผลสำเร็จหรือความสำเร็จมันย่อมตามมานะคะและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือพอเราเป็นตัวอย่างเราก็สามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้กับลูกทีมได้นะคะ
ครับ ครับ
หลายๆด้านมันเป็นองค์ประกอบของความสำเร็จนะคะอาจารย์
ครับ และทุกวันนี้การบริหารเวลาในชีวิตประจำวันของเรา เรามีการจัดสรรเวลายังไงฮะ ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัว ในแต่ละวันเราบริหารเวลายังไงครับ
สำหรับเรื่องการบริหารเวลาในการทำงานอย่างที่บอกถ้าเป็นระยะอ่ะงานต่อวันเนี่ย
ครับ
เราก็จะวางแผนว่าวันนี้เราจะออกไปหาลูกค้ากี่คน
ครับ
เราจะคุยกับลูกทีมกี่คนนะคะแล้วทีนี้วันเนี้ยสมมุติเราตั้งยอดไว้ว่าเราต้องการที่จะทำยอดกลุ่มผู้บริโภคของเรา
ครับ
สัก ห้าพัน สมมุตินะคะอาจารย์ถ้ามันสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะให้รางวัลกับตัวเราเอง
อืม ครับ
ให้รางวัลเราอาจจะไปทานข้าวด้วยกันร้านนี้โอ้โหอร่อยมากๆเลยนี่คือรางวัลระหว่างทาง
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่า อ่า การบริหารเรื่องอื่นๆก็คือว่าวันนี้การทำงานมาเนี่ยมันก็ย่อมมีเวลาพักบ้างนะคะ อ่า ทำไปสักอาทิตย์หนึ่งอาจจะมีพากันไปทานข้าวที่ร้านอาหารไหนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพากันไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เขาเรียกว่า รีแลกซ์นะเออช่วงเวลาของการพักผ่อน
ใช่ใช่ค่ะ พาครอบครัวไปบ้างใช่
ก็ต้องมีบ้างครับแปลว่าเราเองก็ไม่ได้ทำงานไปซะแบบชนิดที่ลืมความสุขส่วนตัว
ไม่ค่ะไม่
นะครับก็ต้องเขาเรียกว่าจัดสรรเวลา
ใช่ค่ะ
นะครับเขาใช้ชีวิตในแต่ละสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันแต่ก็ได้มีโอกาสพักผ่อนด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
ครับ
และระหว่างที่เราไปทำงานเนี่ย เราก็ได้พักผ่อนไปตลอดระยะเวลาที่ทำงานอยู่แล้ว บางครั้งต้องไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนั่นนี่ ก็คืออะไรที่เรา อ่า ให้รางวัลกับชีวิตได้ระหว่างทางเราก็จะให้
อืมระหว่างทางนี้สามารถเก็บเกี่ยวความสุขไปได้
ใช่ค่ะใช่
เช่นทุกวันนี้ขยายงานอยู่ที่ศูนย์ที่ลพบุรีอาจจะลพบุรี
อ่าจะใช้ศูนย์ลพบุรีสระบุรีเป็นส่วนใหญ่ค่ะอาจารย์
สระบุรีแต่เวลาเราเดินทางระหว่างทางเนี่ยมันก็
เราก็มีทีมงานนครสวรรค์บ้าง โคราชบ้างอะไรเราก็ไปอะค่ะ
อ่า ก็เป็นความสุขระหว่างการเดินทาง
ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์ซึ่งหาไม่ได้จากงานอื่นๆนะคะอาจารย์
นะครับ ครับมันก็เป็นวิธีการเก็บเกี่ยวเอาความสุ่ขที่เกิดขึ้นในการทำงานนะท่านผู้ชมครับ
ใช
ทีนี้สำหรับงานของเราเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเอ่อทำงานประเภทเครือข่ายเนี่ยอาจจะมีแต่งานหนักนะแล้วก็เวลาส่วนตัวน้อยแต่เราเองเนี่ยได้ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเรื่องการจัดสรรเวลานั้นเป็นส่วนหนึ่งแหละที่เราโชคดีเรามีความสุขเราได้มีโอกาสให้รางวัลชีวิตกับตัวเองยังไงบ้าง
สำหรับรางวัลชีวิตน่ะนะคะ มันก็คือการตอบ ตอบโจทย์ของความต้องการของตัวเราใช่ไหมคะ
ครับ
เราอยากได้อะไรเนี่ยบางครั้งเนี่ย อ่า เราก็อาจจะให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น อ่า ของใช้หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะอาจารย์ รางวัลชีวิตสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ย ฉันคิดว่าการที่ทำให้คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็น
อืม
อ่า คนที่เข้ามาร่วมงานกับเรา หรือว่าเพื่อนฝูงเรา หรือที่สำคัญเลยคือคนในครอบครัวของเราได้รับความสุข
ครับ อืม
อะไรที่เราสามารถเติมเต็มได้นะคะ เราก็จะให้ตรงนั้น ส่วนผู้สมัครร่วมเนี่ยสามีเขาจะชอบทำบุญ
ครับ
นะคะ แม้กระทั่งตอนนั้นที่เป็นหนี้นะคะอาจารย์ ท่านก็ยังโอนเงินนะคะ อ่า มูลนิธิต่างๆที่เขาให้บริจาคท่านก็โอนเงิน รางวัลชีวิตของท่านก็คือคือได้ทำบุญ
ครับ
นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะสามารถทำได้ให้รางวัลกับตัวเองค่ะอาจารย์
อืมเวลาเราได้มีโอกาสทำงานแล้วเราก็ต้องตอบแทนนะครับกลับคืนสู่สังคมด้วยนะครับนี่พูดถึงลูกๆตอนนี้พอมีคุณพ่อคุณแม่มามาทำธุรกิจ
ใช่ ใช่
Giffarine แล้วเด็กๆเป็นยังไงบ้างฮะในบ้าน
ค่ะ ค่ะเด็กๆก็
เขาเริ่มเริ่มรู้จัก Giffarine กันมากน้อยแค่ไหนครับ
รู้จักค่ะ มีส่วนร่วมมากเลยนะคะ เวลามีงานอะไรที่
ครับ
ที่เด็กๆไปได้นะคะ ก็จะชวนแล้วก็พาเขาไปนะคะแต่คนเล็กนี่เพิ่งขวบกว่าๆยังเล็กอยู่
ครับ อ๋อยังเล็กอยู่
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ อันนั้นก็คือจะโชคดีที่มีแม่ที่คอยดูแลนะคะแต่ลูกๆจะมีส่วนร่วมมากนะคะ
ครับ อืม
เวลาอะไรเขาก็จะพูดเหมือนแบบทำท่าเหมือนขายของทำท่าเหมือนนำเสนอ
ครับ
Giffarine โอ้ยโฆษณา Giffarine แล้วก็ไปแนะนำคุณครูที่โรงเรียนให้ด้วย
อ๋อ ลูก
ใช่ค่ะ
ตอนไปแนะนำคุณครู ลูกคนไหนฮะ อายุกี่ขวบที่ไปแนะนำ
เอ่อปคนหนึ่งอยู่ปห้าแล้วก็มหนึ่งใช่
อ่า ปห้า อ๋อ เขาก็ไปแนะนำคุณครู แล้วเป็นไงฮะ
ใช่ค่ะ
พอคุณครูฟังลูกคุณน้องไปเล่าให้ฟัง สนใจไหม
ก็ไม่ทราบนะคะอาจารย์ว่าว่าเขาไปเล่ายังไงนะคะแต่ก็มีออเดอร์มานะคะอาจารย์
อ๋อ นี่ช่วย ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำละ
<laughs> ทำมาหากิน <laughs> ใช่ค่ะ
ครับ และทุกวันนี้เนี่ยครับ แนวทางในการพัฒนาตัวเองนะ เราทำงานจากเราเป็นนักธุรกิจมือใหม่
ค่ะ
ใช่ไหม เริ่มต้นจากประสบการณ์ไม่มีมาก่อน ถ้าเราอยากจะเก่งขึ้น ทุกวันนี้คุณน้องมีวิธีการทำให้ตัวเองเก่งขึ้นยังไง
ก็อย่างที่บอกนะคะอาจารย์ว่าเราก็ต้องเรียนรู้นะคะเราต้องมีทุนทางความรู้
ครับ อืม ครับ
นะคะพอเราเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็ต้องออกทำงานเพื่อให้ได้ประสบการณ์ในการทำ
การเรียนรู้ของคุณน้องทำด้วยวิธีไหนบ้าง อ่าน เข้าประชุม หรือว่าศึกษาหรือดูทีวีอะไรยังไงครับ
ค่ะก็คือการเข้าประชุมมาเป็นอันดับหนึ่งก็หมายถึงว่าอย่าง
อืม ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ใช่โรงแรมอินทานะคะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นประชุมประจำสัปดาห์หรือคอร์สต่างๆนะคะที่ที่ทีมงานจัดขึ้นบริษัทจัดขึ้นนะคะเราก็จะให้ความสำคัญนะคะแล้วก็พาตัวเองพา
ครับ ครับ อืม
downline เข้านะคะไปเรียนรู้แต่ส่วนการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านจะเป็นคนที่อ่านหนังสือหลับอะค่ะอาจารย์ไม่รู้เป็นยานอนหลับหรือเปล่านะคะ
ครับ <laughs> แต่ชอบฟัง
ชอบฟัง
ครับ
จะจะดู Channel นะคะจะดูอ่า YouTube จะดูอะไรที่มันเสริมความรู้ให้กับตัวเองในหลายๆด้าน
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ คนเราเนี่ยพอทำงานไปสักพักหนึ่งก็หมั่นเติมอาหารสมองให้ตัวเองนะครับ คุณน้องเองก็เป็นคนหนึ่งที่ยังไม่หยุดเรียนรู้แล้วก็คิดว่าตราบใดที่เรายังคงทำงานอยู่
ใช่ค่ะ
เราคงต้องเติมอาหารสมองให้ตัวเองทุกๆวัน
ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันว่าความสุขและความสำเร็จที่คุณน้องได้รับจากธุรกิจ Giffarine นั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวกลับมาคุยกันนะครับ
บางคนเจอปัญหาค่ะอาจารย์
ครับ
ทุกข์แล้วทุกข์แสนสาหัสว่ามันทุกข์เหลือเกินไม่มีแรงจะลุกขึ้นไปทำงานวันรุ่งขึ้นแล้ว
อืม
แล้ววันรุ่งขึ้นล่ะคะอาจารย์มันไม่หนักกว่าหรอคะใช่ไหมดิฉันก็จะคิดอย่างนี้เสมอ
ใช่ เหมือนปัญหามันถูกทบนะ
ใช่
ทบเป็นสองเท่า
ไม่ว่าเจอปัญหาอะไรสุขหรือทุกข์มันไม่อยู่กับเรานาน
ครับ
นะคะเราว่าอุ้ยมันสาหัสแต่พอผ่านไปมันเป็นปัญหานิดเดียวเองเพราะเราผ่านมาได้แล้ว
ครับ